Hello? Welcome back. I didn't sign up for this. I don't want to watch this. I don't know.
I'm so scared.
Okay. So we're watching we're watching trailers, but like this one, this one I've seen snippets online because people keep doing edits and
Yeah.
it looks so sad. People say that they've been like sobbing watching the the pilot, and I don't I don't think I want that. Also, it's based on a true story and it involves religion. You know they're dying at the end or something like that. When does a true story revolving around religion end in a good way?
I'm so scared.
Me too. Oh. Okay, so we're watching Ticket to Heaven.
Yeah.
Oh, it starts with a fucking quote from the Bible. I can't at least. Ah, uh, do you see the quote?
Yeah. I'm
Why is it sad?
Oh my god. Yeah. I, yeah, I'm pressing play. The music already?
I, I seriously, this show is gonna. I know it's gonna be so sad.
ข้าแต่พระเจ้า โปรดรับฟังคำอธิษฐานของลูก หากคำ วิงวอนนี้เป็น
nineteen eighty-six, they're gonna die.
จริงโปรดให้ลูกได้พบกับพ่อและแม่ของลูกอีกครั้งในดินแดนสวรรค์
แทนรัก
That's a hot priest, not gonna lie.
เชื่อว่าบันไดเนี้ยจะนำพาทุกคนไปสู่สวรรค์และจะมีสัตว์ร้ายอยู่มากมายคอยกัดกินมนุษย์มีบาปเพื่อไม่ให้ไปพบพระองค์เมื่อเราศรัทธามากพอก็จะสามารถขึ้นไปบนนั้นได้
คุณพ่อครับ ถ้าผมชอบผู้ชาย จะยังได้ไปสวรรค์อยู่ไหมครับ
Oh,
พ่อ ฝากแทนรักเป็นเพื่อนบ้านเขาหน่อย
Claudia, I'm not I'm not okay.
เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในเขตบ้านเนนกับพวกเราถึงแม้ว่าเขาอ่ะจะไม่ใช่เด็กเนนแต่พ่อก็อยากให้แทนรักดูแลและพาเขากลับสู่เส้นทางของพระเจ้า
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาล่ะครับ
ได้ข่าวแม่มึงติดคุกเพราะมึงเป็นตุ๊ดเหรอวะ เฮ้ยมึงจะทำอะไรของมึงเนี่ย
It's so weird seeing Gemini like this.
จะยุ่งอะไร กูถามจริง พระเจ้าให้อะไรมึงบ้างวะ
ถ้ามึงเชื่อมึงก็จะรู้ถ้าไม่รู้อ่ะแสดงว่ามึงอ่ะยังเชื่อไม่มากพอ
จบม หก ไปเป็นเณรต่อจริงเหรอ
กูเห็นตัวเองงั้นแล้วกูก็คงบวชเลย
และเธอยังอยากจะไปสวรรค์ไปพบพ่อแม่ของเธออยู่หรือเปล่าล่ะ
Oh, the manipulation's kind of heavy.
รู้ใช่ไหมว่าพระเจ้ารักและให้อิสระเธอเสมอจะทำดีหรือทำชั่วก็ลองคิดเอา
ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์โปรดประทานพละกำลังให้ลูกผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ ลูกไม่รู้แล้วว่าลูกควรต้องรู้สึกอย่างไร
Ah!
ถ้าพระเจ้าไม่เลือกให้ เดี๋ยวเราเลือกให้เอง
ถ้าลูกเป็นคนบาป แล้วพระองค์จะให้อภัยลูกไหม
เลิกทำลายอนาคตของตัวเองได้แล้ว
เลิกยุ่งกับกูสักทีได้ไหมวะ บ้านกูขอร้องอ่ะ
มึงคิดจริงๆเหรอพระเจ้าช่วยอะไรมึงได้อะ
They really call him Bart.
มโนธรรมของเธอยังเหลืออยู่บ้างไหม
ถ้าพระเจ้าไม่อยากให้เรารักกัน โลกนี้จะมีพระเจ้าไปทำไมวะ กูจะกลับมารักพระเจ้าได้จริงๆเหรอวะ
ได้ดิ ถ้าเราเชื่อมากพอ
มึงว่าข้างบนนั้นจะมีที่ให้เราสองคนปะวะ
Claudia. <laughs> I'm, I'm not okay.
I don't want it. Take it back.
They've grown up so much.
I don't want this. It's so bad.
But it's so important.
I know, I know. Will we survive though?
No,
That's the thing.
probably not.
This was a lot. Especially if after Cat for Cash.
I I can't say anything else. I'm just I'm goodbye.